สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าจ๋าพามาเลาะสะออนกล้วย สะออนกล้วยหอม กล้วยหอมทองเนาะค่ะ อันนี้มื้อนี้ป้าจ๋าสิพาไปเลาะป่ากล้วย ไปในระยะแบบค่อนข้างสิยาวอยู่เด้ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ บ้าน กะเบิ่งตามกฎตามกติกาเด้อค่ะเพื่อนๆ บ่แม่นแชร์ให้ป้าจ๋า เบิ่งตามกฎตามกติกาของพี่ยูเพิ่นเนาะจ้ะ บ่ต้องแชร์ให้ป้าจ๋าดอก ป้าจ๋าก็เข้าใจเพื่อนๆ หลายๆ บ้านก็มีเพื่อนๆ เนาะค่ะ อันนี้เป็นเฮาเป็นการเข้าใจกัน สบายๆ สำหรับป้าจ๋าเนาะค่ะ ป้าจ๋าขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ บ้าน ขอบคุณเลิฟ ขอบคุณไลค์ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ให้ป้าจ๋า และก็ทีมงานไก่สาวซิ่ง หรือว่าทีมงานของป้าจ๋า ทีมงานพ่อบ้านที่อยู่ร่วมในการทำการทำงานของป้าจ๋านะคะ ขอบคุณมากมาย นี่ป้าจ๋าพามาเลาะเบิ่งป่ากล้วย ให้เห็นสะออน ธุรกิจ เอิ้นว่าหยังก็พ่อบ้านนี่ พืชเศรษฐกิจบ่ ฮะ เอากล้วยนี่นะ เอิ้นว่าหยัง ป้าจ๋าตะ มันเป็นพืชเศรษฐกิจเนาะ ป้าจ๋าย้านเว้าผิด ป้าจ๋ามักเว้าผิด ในเพื่อนๆ แฮ่งว่าป้าจ๋าเออหรือเว้าผิดอยู่นะ เป็นการที่แบบต่อยอดเนาะค่ะ การที่ปลูกกล้วยปลูกอ้อยก็คือกัน เป็นอันพืชเศรษฐกิจได้คือกันเนาะค่ะ เพราะว่าระยะนี้โลกวิบๆ แวบๆ มันเฮ็ดให้แบบว่าการส่งออกอะค่อนข้างสิยาก แต่ว่าสำหรับกล้วยราคากล้วยก็ยังดีอยู่หั้นนะค่ะ เพราะว่าป้าจ๋าก็สอบถามป้าหมวยเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าป้าจ๋าบ่ได้เข้าไปถ่ายกับเพิ่นตลอด หรือว่าตามเพิ่นเวลาเพิ่นมาตัด เนื่องจากก็บ่อยากอยู่ใกล้กันปานใดแบบนี้เนาะค่ะ ป้าจ๋าก็เลยเอาเก็บเกี่ยวอันนี้ เพราะว่าเพิ่นก็อนุญาต อันนี้เพิ่นอนุญาตเด้อ ถ้าเกิดว่าไผๆ เห็นอันที่ป้าจ๋าถ่ายทำเนาะค่ะ นี่ก็เป็นรอบๆ บ่อ หมายความว่าป้าจ๋ามาถ่ายฝั่งนี้ ฝั่งขวามือนี่เนาะค่ะ ตอนที่เฮาเบิ่งนี่คลิปตอนนี้ก็คืออยู่ขวามือเนาะค่ะ ป้าจ๋ามาถ่ายฝั่งนี้ อย่างที่ป้าจ๋าว่ารอบๆ บ่อก็ รอบๆ บ่อนี่ก็ประมาณ ที่ทำบ่อก็ 9 ไร่ แต่รวมๆ 15 ไร่เนาะค่ะ อย่างที่ป้าจ๋าว่า โอ้ย สะออน สะออน พี่น้องป้องปาย แต่ละเครือแต่ละหวีมันแบบ มันคัก มันสะออน มันออนซอนเนาะค่ะ สะออนหลาย คักหลาย แม่นหวากล้วย เพิ่นปลูกได้ค่อนข้างจะแล้งเด้อค่ะ เพราะว่าฝนมันมีแค่ช่วงสิเข้าปลายปีเนาะค่ะ มันค่อนข้างสิแล้งทางนี้ค่ะ แต่ว่าผลผลิตของกล้วยนี่ค่อนข้างดี ป้าจ๋าเว้าเนาะค่ะ นี่ๆ เบิ่งดูนี่กล้วยนี่ มันเหลืองมันสุก ป้าหมวยเพิ่นก็อาทิตย์หนึ่งตัดสองรอบเลยเนาะพ่อบ้าน มื้อไปเจอป้าหมวยว่า วันโกนวันพระ ถ้าเกิดว่าเป็นวันสำคัญสำคัญเนาะค่ะ วันโกนวันพระอาทิตย์ละรอบ หรือว่าวันสำคัญ หรือว่ามีออเดอร์เพิ่นก็สิตัด นี่สะออนคักนี่ ป้าจ๋าบ่ได้ตัดเอาเด้อจ้า อันนี้ค่ะ เพิ่นก็ปะไว้แบบนี้แล้วค่ะ ก็นกหนูปูปีกอีหยังแบบนี้ แล้วเพิ่นก็ตัด ถึงขวบเพิ่นก็ตัด มื้อถัดมาป้ามวยเพิ่นก็ตัดเนาะค่ะ อันนี้ป้าจ๋าเอามาให้เบิ่งหลายๆ ในหลายๆ รูปแบบ คือผลผลิตนี่ดี แต่ถ้าเป็นช่วงที่ยังบ่มีโรควิบแวบ ป้ามวยบอกว่าไปส่งทางถึงมาเลเซียนะคะ ค่อนข้างจะดี สิส่งกล้วยดิบไปเนาะค่ะ ไปทางฝั่งมาเลเซีย ฝั่งเพื่อนบ้านเฮาเนาะค่ะ ราคาจะดีมากๆ เลยนะคะ แต่ระยะนี้อย่างเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ บ้านก็รู้กันเนาะค่ะ ว่ามันมีโรควิบๆ แวบๆ แบบนี้เนาะค่ะนี่ป้าจ๋าพามาเลาะเบิ่งกล้วยโดยเฉพาะเด้อจ้ะเพื่อนๆ
สวยงาม โอ้ แบบคักเลยล่ะปะ
สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อ ป้าจ๋าให้เบิ่ง มุมนี้ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ สิบ่คือกันเนาะ โอ้ย หมากระเบิด งามงามเบิ่ง ก็แห้งแล้งแต่ว่าเพิ่นสมบูรณ์เด้อจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งแต่ละเครือ โอ้ งาม เบิ่งเด้อ งามงาม เหลืองล่ะ เลาะป่ากล้วย
หม่องป้าจ๋ามาเก็บผักบุ้ง รอบๆ วิวของป้าจ๋าบ่ไปไสเนี่ย บรรยากาศอึมครึมอึมครึมเนาะ กล้วยนี่สุดยอด ป้าจ๋าจะกินแกงไก่แล้วเห็นแบบนี้ เห็นปีหั้นนะ โอ้ สองปี ป้าจ๋าสิ สิอันนั้นมาเอาหัวปี ขี่รถเครื่องมาเอาหัวปี จะขี่รถเครื่องมาเอาหัวปลี พอดีตำอันนี้ แค่มีหมู่หลายคือป้าจ๋าตำแล้วนี่ เราจะให้ชมกล้วย นี่ เครืองามๆ เบิ่งพอ กอก็แบบใหญ่ๆ โอกๆ ซะ โอ้ โอ้ ฝาบ้านก็เปิดแบบ โอ้ โอ้ เครือฮะ เบิ่งเหง้ามาเลยจ้ะ นี่ นี่ กล้วยเป็นพืชเศรษฐกิจเนาะค่ะเนาะ ขายได้ตลอดนะคะเพื่อนๆ โอ้ย โพด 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 นี่ ป้าจ๋าให้เบิ่งดินแห้งๆ กอ ป้าจ๋ามาหาเลาะเบิ่งกล้วยด่างเด้ นี่ โอ้ เบิ่งกอมัน สิบ่ให้มีอันนั้นได้จะสิทนเนาะ กล้วยหอมกำลังคักเลย นี่ มาเลาะเพื่อสิมี โอ้ โอ้ เพื่อนๆ เก็บได้ตลอดนะ อาทิตย์หนึ่งเพิ่นเก็บสองรอบพอได้ อันนี้เป็นกล้วยหอมเนาะค่ะ นี่ นี่ นี่เพื่อนๆ เครือใหญ่ๆ เถอะ เครือใหญ่ๆ เลยจ้า นี่ เห็นบ่เพื่อนๆ กล้วยหอมทอง อันนี้ค่ะ แบบสวยงามเลยค่ะ กล้วยหอมทอง นี่ แล้วก็กล้วยไข่เนาะค่ะ กล้วยไข่ก็สิมันวาว โอ้ย สวยงาม ให้เบิ่งเต็มๆ เลยล่ะค่ะ นี่ ป้าจาให้เบิ่งเต็มๆ อันนี้เป็นโซนกล้วยไข่ นี่ อันนี้เป็นกล้วยไข่นะจ๊ะเพื่อนๆ กล้วยไข่กะต้นสีแดง โอ้ย ยอดนี่แบบงาม ทำให้เกิดอยากมาหา นี่ อันนี้เป็นกล้วยไข่เนาะค่ะ นี่ นี่ อันนี้กล้วยน้ำว้าว โอ้ เครือนี่ นี่ สุดยอด
วันนี้มาเลาะกล้วยโดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมาย พามาเบิ่งกล้วยเครือใหญ่ๆ หวีใหญ่ๆ เนาะจ้ะ ให้มาเห็นกันเลย กล้วย กล้วย เรื่องกล้วยกล้วย ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ มื้อนี้เบิ่งกล้วยอย่างเดียวจ้า ขอบคุณมากมายนะคะ แสงมาสะท้อนพร้อมเด้อจ้า ต้องขอโทษขออภัยสำหรับเพื่อนๆ อาจสิลายหูลายตาเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณ